น้อยๆโอ้โหแม่งเพิ่ม เห็นจัดจะว่าหล่อ เอาเรื่อง แต่ที่เอาเรื่องมากกว่านี้ก็คือ อยากรู้มากๆเลยว่ารองเท้าอันนี้มีอะไรพิเศษหรือเปล่าแต่อีกหนึ่งอย่างที่ผมอยากได้นะครับก็คือไอตัวบอร์ดแม่งเท่จัดแต่ที่น่าสนใจจริงๆก็คือในร้านค้าแลกของของเรานะครับมีชุดทองอันเก่าด้วยพร้อมกับตัว M4 ลูกประคำสำหรับใครที่ชอบจริงๆนะครับก็สามารถมาแลกได้นะครับไม่สามารถสุ่มได้นะต้องเอามาแลกอย่างเดียวนะจ๊ะและส่วนปืนก็จะเป็นตัวคาไวโอเลตกระบอกนี้นะครับมันมาพร้อมกับตัวระเบิดของเขานะครับถ้าเกิดเพื่อนๆมีระเบิดอันนี้และอัพคาตัวกระบอกนี้นะเพื่อนๆจะได้เอฟเฟกต์ทุกอย่างของตัวคากระบอกนี้กับตัวระเบิดที่เอามาใช้ควบคู่กัน ปืนถามว่าอยากได้ไหมก็ได้มาก็ดี ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ใช่ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นเนาะอันนี้สุ่มแล้วเหรอ เออมันมาแบบนี้นี่เอง โอเค ยังไม่ได้อะไรยังไม่เห็นวี่แววของสิ่งดีๆสักอย่าง เลย โอเคโอเคโอเคเหมือนเดิมเหมือนเคยครับ luck จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆจนกว่าจะโอเคอันนี้เพิ่มอันนี้เห็นจะๆเลยว่าเพิ่ม นั่นแหละ เมื่อมันไม่เพิ่มก็เท่ากับว่าเราได้ของดีเอ้ยโอเคอันนี้ได้ของดีอันนี้ได้ของดี ลักมันลี ได้อะไรวะ อ๋ออัญมณี โอเค โอเค ไม่ดิไม่โอเค และถ้าเพื่อนๆกำลังหาร้านเติมเกมอยู่แล้วก็ผมขอแนะนำ Redpotion ร้านบริการเติมเกมมือถือสุดคุ้ม สะดวกรวดเร็วและปลอดภัย เพราะทางร้านใช้เพียงแค่ UID เท่านั้น นอกเหนือจากนี้ทางร้านเองก็ยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายด้วยนะ ถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆ ก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางนี้หรือดูที่ใต้คลิปของผมได้เลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆด้วยนะครับ เขาจะได้จ้างผมต่ออี เอาให้มันดีๆหน่อยดิ อุ้ย นั่นใช่กระเป๋าหรือเปล่าหรือมันเป็นรายวันวะ เฮ้ยกระเป๋าจริงๆ แต่ ไม่สวยไม่ชอบไม่ชอบ โอ้อยากได้อย่างอื่นเนอะอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่กระเป๋า hoverboard ก็มี รองเท้าก็มี แม่งได้กระเป๋าเซ็งกันเนี่ย โอ้เซ็งว่ะ ขอดีๆกว่าน้อยๆโอ้โหแม่งเพิ่ม เห็นจะๆว่าหล่อ อะไร นาดี เอ๊ ะ ดูเหมือนรองเท้าธรรมดาเลยนะเอาจากใจนะจากใจ มันก็คือรองเท้าธรรมดา แค่เป็นระดับทอง มันทำอย่างอื่นได้นอกจากนี้หรือเปล่ามีใครรู้บ้างไหมอ่ะถ้ามีใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะอันนี้ผมก็อยากรู้เหมือนกันแต่ก็คาดหวังไว้อยู่พอสมควรนะว่าแบบ รองเท้าระดับทองมันก็ต้องแบบมีอะไรที่น่าสนใจบ้างสิ ใช่ไหม แล้วโอ้โหลักเพิ่มไอซากาม่า เฮ้ยเดสโก แต่ก็ไม่ได้ใช้อยู่ดี เซ็งว่ะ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 โอ้โหลักเพิ่มโอ้โหจะเอาให้เต็มหลอดว่างั้น บอร์ดก็มีนะจ๊ะ เอามาทำ โอ้โอเค อันนี้ลักลีแน่นอนเพราะฉะนั้นต้องออกและอัญมณี ห้อยเซ็งว่ะเซ็ง ปืนถ้าเกิดจะเอาก็เอาได้แหละแต่ก็มีคากระบอกอื่นเยอะแยะมากมายก็เลยอยากได้บอร์ดแล้วก็อยากได้ emote มากกว่า เพื่อนๆคิดว่าไงฮะหรือไหนๆก็ไหนๆแล้วคือเอาชุดไปเลยยังไงดีเอ่ยยังไงดีเอ่ยให้เพื่อนๆตัดสินใจแล้วกันแต่ขออีกสักรอบแล้วกัน แบบภาพเป็นพิเชเฮ้ยหลักไม่ดีว่ะ เอาแล้วไงไม่ใช่ดิเมื่อกี้ผมพูดผิดผมบอกว่าหลักมันไม่ขยับใช่ อยู่ๆก็ได้มาอีกเม็ดหนึ่งแบบงงๆ <laughs> กลายเป็น4อันละให้เพื่อนๆตัดสินใจแล้วกันเพราะผมก็ได้รองเท้าที่ผมต้องการแล้วล่ะฉันและผิดหวังกับแกจริงๆเจ้ารองเท้าโอ้ใช่เกือบลืมไปเลยว่าเราจะเปลี่ยนสีเป็นสีชมพูนี่แน่ ตาเต็ง คือ มีคนอยากให้เปลี่ยนเป็นสีชมพูเยอะมากเลยนะครับในคอมเมนต์ก็เลยเอ๊ะโอเคเอาเป็นสีชมพูแล้วกันว้าวสีแปรดได้ใจมากชอบสุดๆไปเลย